tank 300 ครับ สวยทุกอย่างครับผมยกเว้นล้อแม็ก สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับกับพี่หนึ่ง ป.ธนพัฒน์ 2010 ครับ วันนี้แฟนเพจเอารถสุดหล่อมาครับผม tank 300 ครับรถรุ่นนี้ครับสวยทุกอย่างครับผมยกเว้นอย่างเดียวครับล้อแม็กไม่สวยครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าพี่หนึ่งใส่ล้อแม็กอะไรให้ไปรับชมกันครับ ตัวนี้นะครับล้อเป็น Black Rhino Axle นะครับ ล้อมาในสเปค 17 คูณ 9 นิ้วครึ่งนะครับ Offset 6 ครับ ล้อเข้มเท่นะครับ มีหมุดแบบนี้เท่ๆแบบนี้ครับ ต้องบอกเลยครับว่าล้อ Black Rhino รุ่นนี้ใส่แล้วเข้ากับเจ้า tank 300 มากครับ เดี๋ยวไปดูครับใส่เสร็จแล้วเป็นอย่างไรครับ
So high,
ครับผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับเจ้า Black Rhino Axle นะครับตัวนี้ขอบ 17 นะครับคูณ 9 นิ้วครึ่ง Offset 6 ครับผมใส่ในรถ tank 300 สีขาวคันนี้นะครับต้องบอกเลยครับว่าเป็น tank 300 คันแรกๆนะครับที่ได้รับรถล็อตแรกนะครับมาแต่งล้อแม็กนะครับกับเราครับผม Black Rhino รุ่นนี้ครับหล่อเข้มลงตัวครับ เหมาะกับเจ้า tank 300 คันนี้มากครับขับแล้วเมื่อกี้นี้ครับขับดีนะครับแล้วก็ handling ดีครับ fitment ที่ได้นะครับล้อกว้างกำลังดีครับกำลังสวยครับถ้าอยากแต่งรถนะครับอย่าลืมนึกถึงเรานะครับ ป.ธนพัฒน์ 2010 ครับเรามีล้อให้คุณเลือกเพียบเลยครับผมก่อนจะจากกันไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับขอบคุณครับ